สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheWellLife Podcast ในวันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่ทุกชีวิตบนโลกต้องเจอ ไม่ว่าจะยากดีมีจนร่ำรวยค้ำฟ้าเพียงใด จุดหมายปลายทางที่เราต้องเจอร่วมกันเลยนั่นก็คือความตายนั่นเอง ว่าจริงๆแล้ว ความตายนั้นมันคือจุดจบจริงๆ หรือว่าเป็นเพียงการเริ่มต้นบทใหม่ของการเดินทาง ผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์เฉียดตายจำนวนมาก กลับเล่าว่าพวกเขายังรู้สึกมีตัวตนอยู่ แม้ในช่วงที่สมองควรจะตายแล้ว บางคนบอกว่าเห็นร่างกายตัวเองจากมุมสูง บางคนพบว่ามีแสงสีขาว รู้สึกสงบ หรือเจอคนที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว แม้จะยังไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัด แต่มันทำให้เราต้องตั้งคำถามกับคำว่าจบสิ้น ว่าคำว่าจบสิ้นนั้นแท้จริงแล้ว มันเป็นจุดสิ้นสุดที่ตรงไหนกัน ในมุมมองทางความเชื่อ พุทธศาสนามองว่าความตายไม่ใช่การสิ้นสุด แต่คือการเปลี่ยนผ่าน วิญญาณจะเวียนว่ายไปเกิดใหม่ ตามแรงของกรรมที่เรากระทำไว้ หรือในศาสนาคริสต์เชื่อว่า ความตายจะไปสู่สวรรค์หรือนรก ในขณะที่ปรัชญาฮินดูเชื่อว่าจิตวิญญาณคือสิ่งที่นิรันดร์และชีวิตที่เราใช้ในวันนี้เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้น ในโลกของเราเองก็มีทฤษฎีต่างๆมากมาย ที่ทั้งเป็นทฤษฎีที่มีแหล่งอ้างอิง มีการทดสอบการวิจัยจริงๆ และเป็นทฤษฎีที่เป็นทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมาเองที ซึ่งในวันนี้ผมจะยกตัวอย่าง สิบสอง ทฤษฎีที่มีการพูดถึงและเป็นที่ถกเถียงกัน และมีความน่าจะเป็นมากที่สุดถ้าหากท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังร่วมเดินทางไปค้นหาคำตอบนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่า ทฤษฎีที่หนึ่ง สมองยังคงทำงานหลังความตาย แม้ว่าหัวใจจะหยุดเต้นแล้ว แต่สมองอาจจะยังทำงานต่อได้ชั่วขณะ โดยเฉพาะในช่วง สามสิบ วินาทีถึง สาม นาทีแรกหลังเสียชีวิต ซึ่งเป็นหลักฐานงานวิจัยจาก University of Michigan ปี สองพันสิบสาม ได้มีการทดลองกับหนู ซึ่งพบว่าคลื่นสมองระดับแกมมาจะมีความสัมพันธ์กับความรู้สึกตระหนักรู้เพิ่มขึ้นทันทีหลังหัวใจหยุดเต้น ซึ่งอาจจะอธิบายได้ว่าทำไมคนที่ใกล้ตายจึงเห็นภาพชีวิตย้อนกลับ หรือว่าเป็นแสงปลายอุโมงค์ หรือแม้แต่ประสบการณ์ลอยออกจากร่างนั่นเอง นี่อาจจะหมายความว่าความตายนั้นไม่ใช่จุดสิ้นสุดทันที แต่เป็นกระบวนการที่สมองยังรับรู้สภาวะโดยรอบอยู่ช่วงขณะหนึ่ง ในทฤษฎีเชิงสมคบคิดนั้น มีความเชื่อว่ารัฐบาลหรือกลุ่มองค์กรบางแห่งมีเทคโนโลยีที่สามารถกระตุ้นสมองหลังความตายให้กลับมารับรู้ได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่อาจจะปิดบังข้อมูลนี้เอาไว้ ทฤษฎีที่สอง โลกนี้คือโลกจำลอง Simulation Theory โลกที่เราอาศัยอยู่นี้อาจจะไม่ใช่โลกจริงๆ แต่เป็นการจำลองขึ้นมาโดยเทคโนโลยีระดับสูงของอารยธรรมอื่น หรือสิ่งที่เรียกว่าผู้สร้าง นิกบอสทัมเสนอว่าถ้าอารยธรรมหนึ่งสามารถสร้างคอมพิวเตอร์ที่จำลองสติรู้ของสิ่งมีชีวิตได้อย่างสมจริง โอกาสที่เราจะอยู่ในความเป็นจริงจริงๆนั้นมีน้อยมาก อีลอน มัสก์ได้กล่าวไว้ว่าโอกาสที่เราจะไม่อยู่ใน simulation หรือโลกจำลองคือหนึ่งในพันล้าน มีคนเชื่อว่าความตายก็คือการออกจากระบบจำลองหรือถูก disconnect จากเซิร์ฟเวอร์กลับไปสู่โลกจริงที่อยู่นอกระบบ ทฤษฎีที่สาม การเวียนว่ายตายเกิดและกับดักแสง หลังความตายวิญญาณมนุษย์จะเข้าสู่แสงหรือโลกหน้า ซึ่งความจริงอาจจะเป็นกับดักให้กลับมาเกิดอีกครั้ง ในศาสนาตะวันออกอย่างพุทธศาสนาและฮินดู มีแนวคิดเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดว่าเกิดตามกรรม แต่ในกลุ่มสมคบคิดนั้น บางคนเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา หรือพลังงานแฝงที่ใช้วงจรการเกิดซ้ำนี้เป็นเครื่องมือในการกักขังวิญญาณเพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานหรือควบคุมจิตในเชิงทฤษฎีสมคบคิด บางคนอ้างว่าในช่วงเฉียดตายถ้าไม่ไปตามแสงจะสามารถหลุดจากวัฏฏะสงสารและไปยังระดับจิตวิญญาณที่แท้จริงได้ ทฤษฎีที่สี่ โครงการลับของรัฐบาลเกี่ยวกับวิญญาณ ซี ไอ เอ และหน่วยข่าวกรองของหลายประเทศ การทดลองเกี่ยวกับพลังจิต การสื่อสารข้ามมิติ หรือแม้แต่กับวิญญาณหลังความตาย โดยหลักฐานบางส่วนนั้นในโครงการ Stargate ซึ่งถูกเปิดเผยโดย ซี ไอ เอ ซึ่งจะเป็นการใช้พลังจิตในการมองระยะไกล หรือ Remote Viewing ไปเชื่อว่ามนุษย์สามารถมองเห็นหรือรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในที่ห่างไกล หรือในอดีตและอนาคตได้ด้วยจิต และยังมีคนเชื่อว่ามีการทดลองเก็บจิตวิญญาณ บันทึกความรู้หลังความตาย และเชื่อมโยงข้อมูลของชีวิตหลังความตายไว้กับปัญญาประดิษฐ์ ทฤษฎีที่ห้า ความทรงจำจากอดีตชาติในเด็ก บางคนมีความทรงจำที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชาตินี้ แต่มีความละเอียดอย่างไม่น่าเชื่อ เช่น ชื่อ บ้าน ญาติ หรือวิธีการตาย ดอกเตอร์แลนสตีเวนสัน แห่ง University of Virginia ได้รวบรวมกรณีศึกษาเด็กกว่า สองพันห้าร้อย เคส จากเด็กทั่วโลก โดยในบางกรณีสามารถตรวจสอบว่าตรงกับบุคคลที่เคยมีตัวตนอยู่จริง บางคนเชื่อว่านี่เป็นหลักฐานว่าจิตไม่ได้ดับสูญแต่ยังวนเวียนอยู่ และบางทฤษฎีระบุว่าเด็กเป็นเพียงร่างสื่อที่สามารถเชื่อมต่อกับความทรงจำข้ามเวลาได้ ทฤษฎีที่หก วิญญาณในโลกดิจิทัล มีแนวคิดว่ามนุษย์สามารถอัปโหลดจิตสำนึกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ดำรงอยู่ต่อไปในโลกเสมือนแม้ว่าร่างกายจะตายไปแล้วก็ตาม ในโครงการจริง บริษัท เน็กทัม พยายามสร้างเทคโนโลยีในการสแกนสมองอย่างละเอียด เพื่อเก็บข้อมูลความทรงจำ จิตสำนึกความเป็นตัวตน บางคนเชื่อว่าคนร่ำรวยหรือชนชั้นสูงอาจจะสามารถหนีความตายได้ โดยอัปโหลดตัวเองเข้าไปในคลาวด์หรือโลกจำลองและปล่อยให้คนทั่วไปตายไปตามธรรมชาติ ทฤษฎีที่เจ็ด โลกนี้คือโรงเรียนวิญญาณ Soul School Theory มีแนวคิดที่ว่าชีวิตมนุษย์คือบทเรียนจิตวิญญาณการเจอความทุกข์ ความล้มเหลว หรือความตายเป็นเพียงกระบวนการหนึ่งในการเรียนรู้เพื่อเติบโตและหลุดพ้นจากระดับพลังงานต่ำไปสู่ระดับพลังงานที่สูงขึ้น และผู้เสนอทฤษฎีนี้คือคุณมิคาเอล นิวตัน ซึ่งเป็นผู้ใช้เทคนิคไฮปโนซิสการดึงข้อมูลอดีตชาติและโลกวิญญาณ ทฤษฎีนี้จะขัดแย้งกับแนวคิดกับดักแสง กล่าวคือมีคนเชื่อว่าโลกไม่ได้ถูกควบคุมโดยสิ่งชั่วร้าย แต่เป็นห้องเรียนของจิตที่เต็มไปด้วยบททดสอบที่เราเลือกเองก่อนจะมาเกิดนั่นเอง